สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรม เปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มก้าวย่างอย่างพุทธะ ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ วิธีที่สะดวกสบายเพื่อการดับของกิเลส ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังจงทำในใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมเห็นซึ่งจักขุว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งรูปทั้งหลายว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งจักขุวิญญาณว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งจักขุสัมผัสว่าไม่เที่ยง ย่อมเห็นซึ่งเวทนาอันเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นอทุกขมสุขที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยว่ามันไม่เที่ยง วงเล็บในกรณีแห่งโสตะ ฆานะ ชิวหากายะและมนะก็ได้ตรัสไว้ต่อไปด้วยข้อความอย่างเดียวกันทุกตัวอักษรต่างกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย นี่แลคือปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น วงเล็บอีกสองนัยยะได้ตรัสโดยใช้คำว่าทุกขังและคำว่าอนัตตา แทนคำว่าไม่เที่ยงส่วนตัวอักษรอื่นๆ นั่นเหมือนเดิมทุกประการ วงเล็บอีกนัยยะหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาที่เป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟัง จงทำในใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร จักษุเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา เอตังมะมะ นั่นเป็นเรา เอโสมัสมิ นั่นเป็นอัตตาของเรา เอโสเมอัตตนา เมโสเออัตตา ดังนี้ ไม่ควรตามเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า วงเล็บต่อไปได้ตรัสถาม และภิกษุทูลตอบเกี่ยวกับรูป จักขุวิญญาณ จักขุสัมผัส จักขุสัมผัสชาสัมผัสชาเวทนา หรือซึ่งมีความอย่างเดียวกันกับในกรณีแห่งจักขุทุกประการ ต่างกันแต่ชื่อเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักษุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูป ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุวิญญาณ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุสัมผัส ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในเวทนา อันเป็นสุข เป็นสุข เป็นทุกข์ หรือเป็นอทุกขมสุข ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้น ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีก ภิกษุทั้งหลาย นี่แลคือ ปฏิปทาเป็นที่สบายแก่การบรรลุนิพพานนั้น วงเล็บ ในกรณีแห่งอายนิกธรรม หมวดโสตะ ฆานะ ชิวหา กายะ และมโน ก็ได้ตรัสไว้ต่อไปอีก โดยนัยยะเดียวกันกับกรณีแห่งอายตนิกธรรม หมวดจักขุนี้ พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม